ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปตกปลาหรือว่าไม่ได้ไปดำปลาที่ไหนนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนสีน้ำบ่อปลาผมนะครับ ให้กลายเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็วันนี้ผมจะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับบลูซี่นะครับนี่ครับบลูซี่ ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็รายละเอียดมันจะอยู่ด้านนี้นะครับพี่น้องลองไปสั่งมาดูนะครับแล้วก็มาตามที่เขานะครับ ก็ผมจ่ายซองนะครับพี่น้องวันนี้มาครับน้องฟิวนะครับน้องฟิว มาช่วยเป็นลูกมือมาเปลี่ยนสีน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำสีน้ำจากสีแบบปนี้ให้กลายเป็นสีฟ้าสีน้ำทะเลนะครับสีสวยๆสีสวยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง เอาน้องฟิวตักน้ำมาเร็ว ครับน้องฟิวไปตักมาเลย ก็รายละเอียด หนึ่งซอง รายละเอียดมันจะอยู่ด้านล่างนี้เองนะครับ สั่งใน Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้นะครับพี่น้องนี่บลูซี่นะครับโอเค ฉีกซองนะครับ อ๋อมันจะ <laughs> มีตุ้งซิปล็อกอยู่ข้างในด้วยนะครับ นี่ครับเป็นสีนี้เลยนะครับ ซึ่งฟิวเอาตักน้ำใส่ตรงนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับพี่น้อง นี่มันจะเป็นสีขวาแก้มเลยนะครับ ก็สามารถส้มได้เยอะเลยนะครับพี่น้อง บ่อขนาดกว้างนะครับสามารถจ่ายได้สองซองเลยนะครับพี่น้อง กับ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ ซองหนึ่งก็จ่ายบ่อขนาดกว้าง น่าจะจ่ายจากซองนะครับพี่น้อง จ่ายจากซองนะครับเดี๋ยวเรามา ซาดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ความเปลี่ยนแปลงมันจะ สวยงามมากขนาดไหนนะครับ นี่พี่น้อง เห็นยังครับเห็นยังครับ เดี๋ยวมันก็ก่อยแตกกระจายไปเองนะครับ มันจะทำให้น้ำในบ่อเราเป็นสีฟ้า สวยเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับนี่นะ เดี๋ยวเรามาซาดอีกตุ้งครับ ก็ ซาดกระจายด้วยนะครับ เอามุมนู้น ไปนู่นที่อยู่เดี๋ยวมันไปตรงนี้อย่างเดียวเดี๋ยวมันกระจายไปเอง ใช้มันปล่อยไปนะ เอาคือตรงนั้นก็ได้ เออ อืม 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 นี่งั้นเลย จ้อง80 บาท เอาเลยได้เลย เอา หนึ่งจ้อง เอา หลังตรงนั้น มาก่อนจัดการเอง คือหลังตรงนี้จัด
โอ้เป็นหมดเลย
ตายเลย ถ้าตายก็เก็บไป ครับตอนนี้ก็ได้เตซี่ ปรับ สภาพน้ำก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวซี่มันก็กระจายไปตัวบ่อเองนะครับ ก็มันอยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะครับซี่นี่แหละครับมันก็จางหายไปเองนะครับไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า พอมันเป็นซี่ขวาไม่ตั้งบ่อนี่มันจะช่วยอามกันนะไหนครับ อันนี้มีลูกบ้ามาช่วยมือด้วยนะครับนี่ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเวลา1 ชั่วโมงนานเลยบอกก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับพี่น้องกลายเป็นสีขวาสวยเลยพี่น้องนะ สีน้ำทะเลนะครับดูนะ สีตอนนี้มันก็ได้กระจายไปตัวบ่อแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับพี่น้อง ก็ไปหาซื้อได้นะครับบลูอีซี่นะครับบลูซี่นะครับ สั่งจาก Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เก็บปลามาเปลี่ยนสีน้ำกันนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ